ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคทวีปมัชฉิม ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ที่นี่คือแท่นหินใหญ่โตมโหฬารผืนหนึ่ง แท่นหินสร้างขึ้นมาจาก หินอัคนีสีขาวล้วน แต่ที่สร้างความอัศจรรย์ใจสูงสุดแก่ผู้คนก็คือ แท่นหินผืนนี้มีความสูงถึงร้อยเมตร และสิ่งที่ค้ำยันให้มันสูงริ้วปานนี้ได้ ปรากฏว่าเป็นเสาหินขนาดยักษ์นับสิบตัน เสาหินที่ค้ำยันอยู่นั้น ประหนึ่งสูงละฟ้ามองไกลๆ ให้ความรู้สึกน่าเกรงขาม ห้วงอากาศแถวนี้ค่อนข้างจะมีความแตกต่างจากห้วงอากาศตรงอื่นอยู่บ้าง เพราะห้วงอากาศแถวนี้มีพลังแห่งห้วงอากาศจนเกิดเป็นรอยสีดำที่เกิดจากรอยแยกแห่งห้วงอากาศมากมาย บริเวณดังกล่าวนี้จะมีแสงสีเงินปรากฏออกมาจากภายในห้วงอากาศนั้น เหล่าบรรดาแสงสีเงินเหล่านี้ก็คือเรือเดินอากาศและผู้คนที่เดินทางมายังสถานที่ปลายทางแห่งนี้ ตอนนี้ปรากฏผู้คนมากมายออกมาจากรูหนอน ที่นี่ก็คือสถานีศูนย์กลางแห่งรูหนอน ในที่สุดบริเวณห้วงอากาศก็ปรากฏชายหนุ่มคนหนึ่ง วาบกายออกมาพร้อมกับเหยียบย่างกลางหาว เงาคนที่เดินอยู่นี้ก็คือเสี่ยวเหยียนที่มาจากเมืองเทียนห่วง ตอนนี้เสี่ยวเหยียนสำรวจโดยรอบ หลังจากเห็นสถานีศูนย์กลางแห่งรูหนอนแล้ว เขาเองก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย ที่นี่ก็คือแดนโอสถงั้นเลย สมแล้วที่เป็นศูนย์กลางแห่งมหาพิภพโต้ฉี รำพังแค่สถานีรูหนอนยังอลังการได้ป่านนี้ หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนเริ่มกวาดมองโดยรอบกับพบเหล่าบรรดานักปรุงโอสถมากมายในสถานที่แห่งนี้ นักปรุงโอสถถ้าเป็นที่อื่นคงจะมีอยู่แค่หยิบมือ แต่ที่นี่เจอได้แบบทั่วไป เหมือนกับเป็นประชากรส่วนใหญ่ของภูมิภาคนี้ ข่าวล่าสุดของแดนโอสถ หุบเขาปิงเหอประกาศตามหานารีพิษมหาภัย หากท่านใดแจ้งเบาะแสที่อยู่ของนางได้ จะได้รับรางวัลจากหุบเขาปิงเหออย่างงาม ในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนคุ้นคิดในใจ ก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงนี้ทำให้เสี่ยวเหยียนต้องหันควัก หลังจากหันไปเพียงเห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ถือกระดาษที่มีใบประกาศอยู่เป็นปึก พร้อมกับแปะตามเสาหิน และประกาศตามไปด้วย และรอบข้างของคนผู้นั้นที่กำลังประกาศอยู่ ก็มีผู้คนมากมายกำลังมุงดูเขาอยู่ น่าจะสนใจในตัวนารีพิษที่เขากำลังพูดถึง เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีว่านารีพิษน่าจะเป็นเซียวอี้เซียนอย่างแน่นอน แต่คิดไม่ถึงว่าทางด้านหุบเขาปิงเหอจะให้ความสนใจกับตัวนางมากถึงขนาดนี้ ถึงขนาดยอมมอบรางวัลก้อนโตให้กับผู้ที่พบเห็นร่องรอยของนาง เซียวเหยียนพอเห็นแบบนั้นก็เดินเข้าไปหาผู้ที่พูดอยู่ หลังจากนั้นก็ใช้พลังดูด ดูดเอากระดาษทั้งปึกที่อยู่ในมือของบุคคลผู้นั้นมาทั้งหมด เซียวเหยียนดูใบประกาศจับ พร้อมกับเห็นใบหน้าของสตรีที่มีความเลือนลางในนั้น ถึงแม้ว่าในนี้จะเลือนลางมาก แต่เซียวเหยียนจำได้อย่างดีว่าใบหน้าที่อยู่บนนี้เป็นใบหน้าของเซียวอี้เซียน คิกคิก สหายท่านนี้พึ่งมาแดนโอสถกำมัง สตรีนางนี้ก็คือกายพิษมหาภัยที่เล่าลือกัน ช่วงก่อนได้สร้างความวุ่นวายอย่างหนักในแดนโอสถ กลุ่มอิทธิพลหลายกลุ่มจับมือกันไล่ล่าสังหารนาง แต่นางหนีรอดไปได้ ชายหนุ่มคนนี้ถึงแม้ว่าจะมีพลังอ่อนด้อย แต่สายตาของเขานั้นนับว่าเฉียบคมพอตัว เขาสามารถรู้ได้ทันทีว่าชายที่อยู่เบื้องหน้าเขาตอนนี้ไม่ใช่คนที่เขาจะสามารถต่อแยได้ เซียวเหยียนบีบกระดาษในมืออย่างแน่น พร้อมกับหันไปถามกับชายหนุ่มร่างเล็กว่า ฟังว่าคนของภูเขาปิงเหอเคยปะมือกับนางมาแล้วใช่หรือไม่ ในขณะที่ถามเซียวเหยียนก็ทำการโยนเหรียญเงินถุงหนึ่งให้กับเขาไปด้วย ชายหนุ่มพอได้รับถุงเงินมาก็รู้สึกตื่นเต้นและรีบตอบโดยทันทีว่า นายท่านกล่าวไม่ผิด ครึ่งเดือนก่อนผู้แก่งกล้าหุบเขาปิงเหอพบเจอนารีพิษมหาภัยศึกใหญ่ขานั้นดุเดือดอย่างยิ่งหุบเขาปิงเหอส่งระดับผู้อาวุโสออกมาสองคน คือปิงหยวนกับปิงฟู่สองท่านนี้มีชื่อเสียงในแดนโอสถพอตัว พลังฝีมือล้วนอยู่ในระดับบรรพบุรุษหกดาวทั้งสิ้น เซียวเหยียนพอได้ยินแบบนั้น ความตึงเครียดก็ปรากฏก็เลยถามว่าผลเป็นอย่างไร หุบเขาปิงเหอยกขบวนผู้แก่งกล้ามาไม่น้อย แต่นารีพิษมหาภัย นั่นก็มิใช่ตะเกียงพองน้ำมันดับถึงกับสังหารผู้คนของฝ่ายตรงข้ามได้หลายคนนำซ้ำยังหลุดรอดจากเงื้อมือของผู้อาวุโสปิงหยวนและปิงฟู่ไปได้อย่างราบรื่น แต่เท่าที่ฟังมา นารีพิษหนีออกมาจากวงล้อมได้ก็จริงทว่าก็ถูกฝ่ามือทมิฬเทียนปิงของสองผู้อาวุโสด้วย ตอนนี้รับบาดเจ็บสาหัส ฉะนั้นหุบเขาปิงเหอจึงออกค้นหาไปทั่ว มอบเงินรางวัลสูงริ้ว ขอเพียงแจ้งเบาะแสที่เป็นประโยชน์ก็จะได้รับค่าตอบแทน เซียวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นรังสีพิฆาตก็ปรากฏในดวงตาของเขา เขาถามต่อว่า ตอนที่พวกหุบเขาปิงเหอล้อมจับนารีพิษมหาภัยเป็นสถานที่ใด ช่องเขารั่วเส้นทางทิศเหนือ แต่ตอนนี้ที่นั่นถูกคนของหุบเขาปิงเหอปิดล้อมไว้หมดแล้ว พวกเขาสงสัยว่านารีพิษไม่ได้หนีไปไกล แต่หลังจากค้นหาอยู่นานยังคงปราศจากร่องรอย ที่ตามจับนารีพิษมหาภัยหรือมีแค่หุบเขาปิงเหอกัน เดิมทีมีหลายกลุ่มต้องการออกโลง แต่ต่อมาคนของเขาปิงเหอถูกนารีพิษฆ่าตายไปไม่น้อย ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงประกาศว่าจะต้องจับตัวนารีพิษให้ได้ กลุ่มอิทธิพลอื่นจึงไม่กล้าสอดมืออีก ฉะนั้นตอนนี้ในแดนโอสถจึงเหลือแค่หุบเขาปิ้งเหอที่ยังไล่ล่านารีพิษไม่ลดละ เซียวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้า หลังจากนั้นเขาทำการเผาแผ่นกระดาษที่อยู่ในมือจนกลายเป็นขี้เถ้า พร้อมกับเดินออกไปจากแท่นศิลาแห่งนี้ด้วยความโมโห เซียวเหยียนเดินออกมาถึงขอบสนาม หลังจากนั้นเขานำแผนที่ที่หลิวชิงให้มา และมองดูรอบแผนที่ หลังจากจำแนกทิศทางได้แล้ว ก็ทำการพุ่งไปยังทิศเหนือ พร้อมกับพึมพำว่า ไม่ว่าจะช่องเขารั่วเซินหรือเมืองเย่เฉิง ล้วนอยู่บนตำแหน่งนี้ แต่เมืองเย่เฉิงใกล้สุด เดินทางหนึ่งวันก็น่าจะถึง เห็นทีต้องเร่งความเร็วกว่าเดิม จากที่คนผู้นั้นบอก สถานการณ์ของเซียวอี้เซียน ตอนนี้น่าจะไม่สู้ดีนัก พอเซียวเหยียนคิดได้แบบนี้ รังสีพิฆาตกถาโถมออกมาจากในตัวของเขา เขารู้จักฝีมือของเซียวอี้เซียนเป็นอย่างดี ต่อให้นางคลายผนึกกายพิษมหาภัย แต่ก็แสดงพลังฝีมือได้แค่ระดับบรรพบุรุษหกดาวเท่านั้น ถ้าเจอกับระดับบรรพบุรุษหกดาวสองคน รับรองว่านางต้องตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่อย่างแน่นอน เขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหุบเขาปิ้งเหอถึงได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อจะได้ตัวเซียวอี้เซียนถึงขนาดนี้ หุบเขาปิ้งเหอ ถ้านางเป็นอะไรไป ข้าไม่ขออยู่ร่วมโลกกับพวกเจ้าแน่ หลังจากปลดปล่อยรังสีพิฆาตออกมา เซียวเหยียนกระทืบเท้าครั้งหนึ่ง ร่างกายเป็นสายรุ้งพุ่งทะยานไปยังทิศเหนือ หายรับไม่เห็นเงา เมืองเย่เฉิงไม่ไกลจากจุดที่เซียวเหยียนอยู่มากนัก เพียงใช้เวลาเดินทางแค่หนึ่งวันก็ถึงแล้ว แต่เซียวเหยียนนั้นได้ผ่านเมืองมากมาย เขาก็เลยแวะจอดก่อน เพื่อตามหาเพลิงสัตว์อสูร เอามาเติมเต็มเพลิงจำแรง ไม่อย่างนั้นเมื่อฉุกเฉินเขาจะสามารถใช้บัวเพลิงบรรลัยกันได้แค่ครั้งเดียว แต่ไม่อาจกล่าวได้ว่าแดนโอสถนั้นเป็นศูนย์กลางแห่งทวีปมัชฉิม หรือแม้แต่กระทั่งมหาพิภพโต้ชีแห่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างของที่นี่ล้วนหาได้ง่ายกว่าภายนอก แน่นอนว่าก่อนอื่นเลย ท่านต้องมีเงินทองมากพอ หรือไม่ก็ของแลกเปลี่ยนที่สามารถแลกเปลี่ยนกับของที่ท่านต้องการได้ ตลอดระยะเส้นทางที่เสี่ยวเหยียนเดินทางมานี้ เสี่ยวเหยียนแวะทั้งหมดห้าเมืองด้วยกัน และดอกผลที่เสี่ยวเหยียนได้รับเองก็มากมายมหาศาล เพียงแค่เพลิงสัตว์อสูรก็ได้มาถึงสิบสองเปลวเพลิง บวกกับสมุนไพรสำหรับหลอมสร้างกายเนื้อ เสี่ยวเหยียนก็ได้มามากมาย ถือว่าการเดินทางครั้งนี้ได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำจนเสี่ยวเหยียนพอใจ ในช่วงที่เสี่ยวเหยียนเดินทางเขาเองก็ไม่ใช้เวลาให้สูญเปล่า เขานำเพลิงสัตว์อสูรต่างๆมาแยกชนิด บางชนิดมีความพิเศษและแปลกตาเขาเก็บเอาไว้ใช้ภายหลัง ส่วนบางชนิดที่ดูแล้วธรรมดาก็ทำการหล่อหลอมให้กลายเป็นเชื้อเพลิงของเพลิงจำแรง ตอนนี้เพลิงจำแรงมีขนาดใหญ่กว่าแต่ก่อนหลายเท่า เสี่ยวเหยียนหล่อหลอมเปลวเพลิงสัตว์อสูรชนิดสุดท้ายเสร็จ ในสุดเขาก็สามารถเห็นตัวเมืองสีเขียวที่อยู่ในระยะสายตาได้แล้ว ถึงแล้วงั้นหรือ พอเห็นเมืองนั้น เสี่ยวเหยียนก็ถอนหายใจเฮือกหนึ่ง จากนั้นก็เร่งระดับความเร็วอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าบางคลิปเนี่ยยาวบางคลิปสั้น ต้องขออภัยจริงๆ ผมเองก็พยายามตัดให้มันลงล็อกมากที่สุดนะครับ ไปแล้วเด้อ